ดูไอ้อ้วนนอนสิคะ นี่พัดลมสองตัวนะ ดูไอ้อ้วนนอน เอาหัวมุดเข้าไปใต้กรงครึ่งหนึ่ง คือแม่อยู่ในบ้าน ถ่ายออกจากในบ้านมา วันนี้เขาปกติดี พอดีแม่ล้างกรงน้องอยู่ เขาก็เลยเนี่ยอยู่ของเขาอย่างเงี้ย นี่แม่อ้อมยังไม่ได้มาทำให้ ยังไม่ได้มากวาดมาถูให้ของเขา แต่พอสายๆหน่อยก็ลงมานอนกลิ้ง เนี่ย เอาหัวมุดเข้าไปครึ่งตัวค่ะ แล้วพัดลมก็จ่อสองตัวเลย เออ เอากับเขาสิ แม่ถูห้องหับให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมไว้ละ เพราะนี่มันประมาณ 4 โมงแล้ว แม่อ้อมกำลังจะไปอาบน้ำ ลมเย็นชื่นใจค่ะ นอนหนุนเจลอยู่ค่ะ แม่ก็เลยโบ๊ะโบ๊ะพอดีเอาขมิ้นทาข้างหลัง แล้วก็ทาที่หัวที่เป็นแผล แล้วก็เลยเหลือๆก็เลยมาแปะแปะแปะทาไปหน่อยนึง ก็นอนวันนี้ไม่มีอาการนะคะ วันนี้ไม่มีอาการแล้วก็นอนหนุนเจลสบายใจ เพราะว่าแม่อ้อมเจลเยอะ เจลเป็นเจลไอ้ที่ว่าของพัดลมตัวใหญ่ไง มันก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยม ทีเนี้ยก็นี่ค่ะ หนุนเจล หนุนเจลดูตา ตาแบ๊วเนี่ย ตาแบ๊ว ตาแบ๊ว ฝนตาแบ๊วไหมครับ เราฝนตาแบ๊วไหมลูก นอนสบายใจค่ะ เดี๋ยวแม่ว่านะ ถ้ารอบหน้าต้นเดือน แม่จะให้หมออะหลบฝนเข้ามาฉีด เดี๋ยวแม่ต้องปรึกษาหมอก่อน ให้หมอเข้ามาฉีด ดูที่ลูก แต่ว่ามีสะเก็ดนะคะ มันมีสะเก็ด มันมีสะเก็ด แต่ว่ามันความแดงความอะไรมันดีขึ้นแล้ว หมาเนี่ย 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 ไอ้หมาเนี่ย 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 หมาเนี่ย หมาเนี่ย หัวนี่ก็ไม่รู้เป็นอะไร โบ๊ะโบ๊ะไปหน่อยนึงก็แล้วกันลูก พัดลมฉ่ำเลย พัดลมนี่ก็ฉ่ำ เจลเนี่ย เจลนี่ก็ฉ่ำชอบ วันนี้ไม่มีอาการอะไรค่ะ ดูหายใจก็รู้ค่ะ เนี่ยหายใจปกติ นี่เห็นไหมคะ วันนี้หายใจปกติ กินข้าวเรียบร้อย ฝน ถ้าให้แม่ต้องซื้อซีซ่าทุกวันนะมันไม่ไหวนะลูก มันแพง เข้าใจไหม เอาแค่เป็นกระใสกระใสพอนะลูก เข้าใจไหมอ้วน เหมือนหมูอะนะคะ เหมือนหมู หุ่นเหมือนหมู วันนี้คุณเอกสิทธิ์มีแวะเอาซีซ่ามาให้ เอาขนมมาให้ค่ะ แล้วก็เอาของกินมาให้แม่ด้วย แล้วก็มีน้ำนะคะ วันนี้คุณเอกสิทธิ์แวะมา มาหลายบ้านเหมือนเดิมค่ะ เขาแวะมาหา B2 ด้วย แล้วก็เลยเอาขนมมาฝากทุกๆบ้าน แม่อ้อมขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะ